สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบหก มิถุนายนค่ะ เฟดขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point เป็น หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่เราและตลาดคาดไว้ พร้อมยกระดับประมาณการ dot plot สิ้นปีนี้ พุ่งไปที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากเดิม หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ปรับเป็น สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคาดการณ์ดอกเบี้ยระยะยาวขยับขึ้นเล็กน้อยจาก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณเจอโรม พาวเวลส่งซิกประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เดือนหน้าอาจขึ้นอีก ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบห้า basis point แล้วแต่สภาพเศรษฐกิจ ถือว่าเข้มงวดน้อยกว่าที่ตลาดกังวล ความคาดหวังเงินเฟ้อ rebound จากจุดต่ำสุด สาม สัปดาห์ ยู เอส Treasury Yield Curve ชันขึ้น Dollar Index ปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้า ดัชนีหุ้นสหรัฐทะยานนำโดย NASDAQ ภาพรวม Growth Stock Outperform มีเพียง King Energy sector เดียวที่ปิดลบใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มาตรวัดสภาพคล่อง ทอง และบิตคอยน์ rebound และยืนได้ดี สภาพอย่างนี้ค่ะ เข้าข่าย Goldilocks คงหนุนราคาสินทรัพย์ฟื้นเป็นวงกว้างไปสักระยะ นักกลยุทธ์ KTAM เห็นควรฉวยโอกาสดีปรับพอร์ตให้สอดคล้องปัจจัยพื้นฐานกันมากขึ้น โดยมีชุดกองทุนที่เราเน้นเข้าซื้อเพิ่มตามธีมหลักๆ ดังนี้ค่ะ ยู เอส Stagflation ได้แก่ เค ที Gold เค ที Precious และ เค ที Blockchain China The New Core ได้แก่ เค ที A Shares เค ที China และ เค ที China Bond รวมถึงกลุ่มโภคภัณฑ์ซึ่งได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของจีน เค ที Oil เค ที Energy และ เค ที Mining ค่ะ สรุปว่าลุยต่อด้วยชุด บี ทู ซี Blockchain China Commodities และทิ้งท้ายสั้นๆค่ะสำหรับ อี ซี บี ประชุมฉุกเฉินเมื่อวานเพื่อแก้ปัญหายิวพุ่ง รู้กันทั่วไปค่ะว่าจุดกังวลอยู่ที่อิตาลี ตอกย้ำวิวของเราคือ อี ซี บี เข้มหลอก ขึ้นดอกเบี้ยยากกว่าเฟดเยอะ สนับสนุนการลงทุน เทคยุโรป เค ที Eurotech ถือแทนเทคสหรัฐไปเลยค่ะ เพราะได้เปรียบตรงสภาพคล่อง มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงจากความกังวลเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยที่ตลาดคาดปรับขึ้นอัตรา ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และ bond yield ปรับขึ้นสูงแตะ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีแรงเทขายหุ้นในกลุ่มพลังงานและค้าปลีกทำกำไรระยะสั้น ทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้า บาท แปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทอ่อนค่าจากเปิดตลาดเช้า ระหว่างวันเงินบาทยังคงเคลื่อนไหวทิศทางอ่อนค่าในรอบ ห้า ปี โดยเป็นการอ่อนค่าหลังดอลลาร์สหรัฐแข็งค่า ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลง สี่ วันทำการติดต่อกันค่ะ เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัว ท่ามกลางแนวโน้มที่ว่าเฟดจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างรุนแรงเพื่อสกัดเงินเฟ้อ นิกิปิดไปที่ สองหมื่นหกพั พันสามร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งหก จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ ขานรับข้อมูลเศรษฐกิจที่ดีเกินคาดของจีน ซึ่งรวมถึงการผลิตภาคอุตสาหกรรม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อยห้าจุดสี่หนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า สามร้อย จุดในวันพุธค่ะ หลังจากเฟดมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดการไว้ ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเฟดในการควบคุมเงินเฟ้อ โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหกร้อยหกสิบแปดจุดห้าสาม จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า จุด บวก หนึ่งจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า จุด บวก สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธค่ะ โดยฟื้นตัวขึ้นหลังจากร่วงลง หก วันติดต่อกัน ขณะที่ตลาดหุ้นทั่วโลกจับตาการดำเนินนโยบายการเงินจากธนาคารกลางรายใหญ่หลายแห่งในสัปดาห์นี้ ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสามสิบจุดหนึ่งสาม จุด บวก หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสองเก้า จุด บวก หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่หนึ่ง จุด บวก หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากเฟดปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐในปีนี้ ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพุธค่ะ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบห้าดอลลาร์สามสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันพุ่งขึ้นสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ นอกจากนี้ค่ะ ตลาดน้ำมันยังถูกกดดันจากการที่เฟดประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุม ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสิบแปดดอลลาร์ห้าสิบเอ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย หลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ซึ่งรวมถึงยอดค้าปลีกที่ปรับตัวลงเป็นครั้งแรกในรอบ ห้า เดือน สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมบวก ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้าดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่ก็ทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ